ไปดีกันเบริร์ดสุขสุขสนทานผู้ชมตอนนี้บ่าวแมน่นไท้กำลังอยู่ที่เขตถนนโพนโยธินเนะาะทบุรีสม้มนาา้าจะเบื้องนั้นเนาะเป็นเขตถนนโพนโยธินทานผู้ชมคือว่าเฮาสิเห็นว่าทีลนี้กับศีลมีการก่อสร้างเส้นเส้นทางยกระดับของรถไฟฟ้าเนานทบุรีแต่ว่าบ่าวแม่นไท้มาจุดนี้ก็ถือว่าเขตนี้ก็มีความเจริญหลายเนาะของกรุงเทพนี่ เือว่าในเขตนี้กัมีห้างมีคอนโดมีอพาร์ตเมนต์มีหา้า,หางทับทินค่ารลายนอกทำเป็นส้มในเขตนี้กับือว่านี่บอลน,นี่กับจะเป็นเป็นสไตล์บล็อกทางยางไร้ฝาเนาะเึื่อนนว่าเส่อมต่อไปใส่ครับสถานีลาดถาวเนะาะทำเป็นส้มเึื่อว่า ซึ่งว่าทางยางสกายวอล์ฟตัวนี้ก็เสื่อมต่อไปใส่สถานีลาดพร้าวท่านผู้ชมแล้วก็มีและะ้วก็มีสะพานยางเขาสู่เส้นทางลาดพร้าวนอกท่านผะูน้ชมมืม้อนีเบาแม่นไส้สิพาท่านผู้ชมเข้าไปชมเส้นทางลาดพร้าวนํากันเนะาะบเบาแม่นไส้ก็บ,บ่เคยเห็นจักเทื่อท่านผู้ชมเส้นทางลาดพร้าวเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งนํากันเนาะว่าสิมีความใหญ่โตดูหลาปาดายทานผู้ชม เดี๋ยร์เป่าเมนไซกลับมาครั้งแหลกแต่เข้ากับไม่ส้มพร้อมๆกันทานไม่ส้มเขาสียางไปทางนี้น้ำกันเนะ <S <S าะทั้งหนาเข้ากับสิบเป็นหางคือกันเนาะโกฮัวาหางยังเนาะมันก็เป็นหางใหญ่คือกันเนะาะกันเทิงกันหนาจเจแมนนะหนาเจแมนนัพาร์ทเมนาาต์นเนะาะทันไม่ส้มที่ว่าในเขตนีีก็มีแต่ตึกสูงๆเลยใหญ่เจริญเนาะ เทศไทยนี่ก็ถือว่าด่านเทิงนี่ก็เป็นทางยกระดับเนะาะเพื่อเป็นเส้นทางรถไฟเส้นทางรถไฟฟ้าเนาะเดี๋ยวเาเขาไปสมเส้นทางลาดเผาน้ำกันทาผตุชม <laughs> นี่เนาะ ก็คือสถานีรถไฟฟ้าแห่งประเทศไทยที่เราเขียนหน่นันนอท,นท่อาพุ้่มเดียวเห็นนี่ก็จะเป็นเส้นทางลาดถานวนะเพราะถือว่าเป็นหางที่าใหญ่เนาะของเบิรงจากนี่อว่ใหญ่ลหลายท่าพุ้่มเดี๋ยวหอยางไปเบิรงน้ำกันก็จะมีความใหญ่อลังการปันใดเนาะแต่ว่าในเขตนี้ค่อนข้างว่า ทางข้างละการจราจรที el, no? ่หนาแน่นเนาะก็สิมีห้างหทางขางรลายบอนี yeah. ่ข้างหน้าห้างก็สิมีรถแท็กซี่จอดหลายๆเพิ่นหลายๆเนาะเดี๋ยวเฮาย่างไปเบิ่งนํากันท่านผู้ชม่ไโตมโหฬารเส้นทางแต่ละสาขานี เพว่ายอมหับต้องว่าใหญ่เนาะเดี๋ยวเฮาเข้าไปส้มเส้นทันลาเท้าน้ําตาลทานมหญ่หลายจากที่ว่าเฮานมเห็นนะ สำหรับเส้นทางลาดพร้าวก็หรือว่าเฮาสิเห็นว่ามีทั้งเขาทั้งรูมบ่อลน,นี่เนาะและทั้งหน้าเฮาก็สิเป็น,นสถานีรถไฟฟ้าลาดพร้าวเนะาะท่านผู้ชมหาแยกลาดพร้าวเนะาทนเะท่านผู้ชมอ๋อผิดสถานีรถไฟฟ้าหาแยกลาดพร้าวเนาะ ในเขตนี้เบื้องนี้กจะเป็นอพาร์ตเมนต์เป็นแมนชั่นเนะาะหลยท่านผู้ชมได้เห็นเดี๋ยวเรามายัางเขาไปชุมทางเซนทรัลลาดพร้าวน้ำกันท่านผู้ชมใหญ่ใหญ่เป็นพารังการขนาดใหด่ สวยงามขนาดตึกเซนทรันคือว่าอยู่กรุงเทพนี่เราเคยไปเส้นทันแวกเกตเนาะแต่ว่าเส้นทันลาดทาวนี่เราก็เคยมาเนาะท่านเก๋าสิเป็นสถานีรถไฟฟ้าเนาะท่านผู้ชม ไปแบบเดินทางโอ้คนก็ไลยเนาะอยู่นะวันนี้ก็จิเป็นทางลงเนะาะกถ่านประชมวังไงรีเซนท่านหลานสาเดี๋ยวเขาไปชมด่านใน้าํากันเนาะก็ชิสวยงามสําได้ ดานนาก็ชิมีหันคาเฟ่สตาบาร์เนาะใหญ่ร้ายว่าคนหละกัร้ายเนาะคือว่าเส้นทางแต่ละหาแต่ละสาขานี่อที่ว่าคนร้ายมัดเนาะจากที่ว่าบาไม่ใน่เคยไปยงังกัเพราะว่าสิเป็นเส้นทานอุดรเส้นทันและเกต ว่าคนร้ายละว้าวท่างสุดสมส้ีท่านลาดเท้าวางไงขนาดเ,นเดี๋ยวเราเดินมาทางนี้เนาะ

โอ้โหวยงามยขนาดนีไปไป้มีกระสิเป็นบรรยากาศเส้นท่านลาดเ่าด้านในท่านผู้ชมว่าคนร้ายขนาด ว้าวดลาลุมก็บซิมี่หานขายอาหารเนาะเพื่อประจัดเป็นโซนแบบตลาดนัดเนาะดัาลุม คือเส้นทางลาดพร้าวนี่ก็ที่ว่าโบาลสันเนาะประมาณสามห้าสี่สันทนานั้นท่นาทนชมแล้นี่ก็จะเป็นโซนการขายโทรศัพท์เนาะ ส่วนออน,นี้เธอมีกแต่การขายโทรศัพท์แต่ก็เครื่องไอทีเนาะว่าวันนี้สวยงามทนรรมชมก้นนี้สิเป็นฟองพองสันสันสามเนาะเดียเ๋ยอะขึ้นไปสันสามนี้ที่ว่าอยู่ในหางนี่มีนักเที่ยนนักศึกษาหลายเนาะที่ว่าเขามาอย่างเลาะหางเนาะ น,นี่ก็จะเป็นสันซ้ำทันู้ชมเพื่อแต่ละสันมีลูกค้ามีคนยางร้ายเนาะเพื่อแต่ละสันมีผู้คนร้ายอยาง การตกแต่งถือว่าสวยงามอลังการหลายเดี๋ยวเฮามาเบิ่งที่บ่มีทางสิอยู่ชั้น3เนาะ B C C หอนี่ก็สิเป็นสันสามทันสุสมเดี๋ยวเป็นไปเิงสันสีน้ำกันเนาะว่าสิมียัง โอ้โห oh oh, สนันซีสันซีกัส่วนใหญ่ก็เป็นโซนอาหารเนาะท่านผู้ชมส่วนใหญ่ก็เป็นโซนอาหารห้องกระสีย่างอยู่ประมาณซ้ำนี่แหละท่านผู้ชมสันซีห้องกระสีให้เบิ่งอยู่ประมาณซ้ำนี่เนาะถือว่าเป็นโซนอาหารบอนทีว่า เข,าเ,า,ข,า,เเขาเจ้ากินเขาเนาะเขาเจ้าก็ต้องการเป็นส่วนตัวเนาะเขากระสิบัวไทายาาวส่วนใหญ่กตสิเป็นอาหารอาหารอยู่เลยเนาะนะนะสำหรับการพาเบงพ้า,าส้มเส้นท่านลาดเผานี่ก็สิประมาณนี้นะคส้ม ตัวใหญ่เนาะเช้นทนหลานข่าวะกาดทางสมถนนนนทางในเขตนในทางสมนี่ก็จะเป็นสถานีรถไฟฟ้า BTS เนะสายขีสายซีเทียวอ่อนเนะ เบืองนี้ก็เป็นทางเขาของเส้นทันลาดเผ่าเนาะที่นี่ทางออกทางเขายายเบื้องทาง่านชมสำหรับทางออกทางเขาของเส้นทันลาดาเผ่าเอาเบื้องวิวอหม,มอมหอบนี่เนาะญงเนาะ ลายเนี่า,าทาผู้ชมแล้วนี่ก็จะเป็นหาแ่ายกลาดเผาเนาะทาผู้ชมนี่จะตึกนี่จะตึกสูงเนาะในเขตนี้เรื่อในเขตนี้ก็เป็นอย่างหนึ่งที่ว่ามีเศร,รษฐกิจที่ว่าใหญไงเนาะ เป็นอย่างเศรษฐกิจใหญ่แห่งหนึ่งเนาะเพื่อทางขึ้นท้องสถานีหาแยากลาดเผานี่ก็ร้ายเบื้องท่านผู้ชมเป็นไลร้ายเบื้องร้ายทางเนาะเพ่อบอลนี่กับเ่อบอลนี่ก็เป็นสกายอล์อกยางไปทางเลยเนาะลุ่งสามารถลุ่งเขาซูร้ายหางได้ จะเป็นโลตัรหรือว่าตึกอาคารต่างๆที่ว่าเชื่อมต่อครับถนนแห่งนี้ท่านผู้ชมเพื่อ,อเขตนี้ก็มีความสะดวกสบายได้จะเลื่อนไปนี้ท่านผู้ชมประเทศไทยน,น,นีก่ก็แถวนี้กันสีนี้จะตึกอพาร์ตเมนต์คอนโดเนาะ นาะจะหมดต่ำกลัวหาซิฟสันเนาะสำหรับตึกตัวนี้กัเดี๋ยวบ่าแม่ชัเห็นตึกตัวนั้นเนาะที่ว่าเป็นผูกตัวเอ็มเนาะเดีย๋ยวยางไปเบิง่งนตรกันจะเล่นขนานดเลยพัฒนาเองกันร้ <c oughs> ายแหกลายตอนนะ <c oughs> เนาะแถวเบิง่งเขาส้มลายบอลราย เป็นต้นนี้นะจะเป็นโดดโโรถรอพอมอรายแงกร้ายมุมรายท,าทนลูกชมพอ,อม่นใส่กับหารถหนากหรือางเทือกับขี่รถไฟฟ้าเมื่อขี่รถไฟฟ้าครับอีก รเราแม่นไสกะซีผ้าทานตุม่มยางเบิ้งความเจริญในย่านนี้เนาะเพื่อมีตึกมีอาคารหลายพาซุมตึกซุมอาคารในแถวนี้กิเกซีใกล้ๆก,กับสวนจตุจักรทานตุม่มประมาณวันเสาร์วันทุกร์ทานตุม่มเราแม่นไส้ัะสิไปหล่อสวนจตุจักรเนาะ เพื่อนนั่นก็สิเป็นโลตัสเนะาะนี่จะตึกอาคารยังไงท่านผู้ชมในเ่ยนี้ก็ย่างนั้นรถติดเนาะ เพื่อเส้นทางตัวนี้เพื่อรถร้ายท่านผู้ชมเพื่อรถหนาจะติดเราเบื่ออยงนี้เนาะ <c oughs> นี่ก็บชิปเป็นยุนิเขตหายเยกลาดเปล่าทานผู้ชมหายเยกลาดเปล่าอโอ้ทางลมนี่ก็บชิมีรถเมล์ประจำทางแลนขเขฉาซูประโยชน์ซาวลีใส่เนาะ คือทางเส้นนี้ก็่าจจะเป็นเส้นทางที่ว่าออกไปทางฝั่งอีสานได้ตึกทั้งหฮายเ,าเทนนดเป็นตึกบุบโตเอ็มท่านผู้ชมโ่้หหว่าตึกยังมีความใหญ่โตโอ้ร้านาย และสำหรับคลิปนี้ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ท่านผู้ชมถ้าผู้ใดมากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแมนไซในเด้อและสำหรับตอนนี้บ่าวแมนไซก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบใจตะก,กาสบายดี